เปิดภาพมาก็ ทักทายทุกท่าน พาชมหน้าผาสวยงาม หน้าผาสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ชมวิวก็ไม่ครับพี่น้อง ถ้าบางพาชมต้นไม้ธรรมชาติชมหน้าผาสวย พาชมหน้าผาสวย ชมป่าไม้ธรรมชาติ สวยงาม ป่าไม้ธรรมชาติ เดินหน้าผาชมป่าไม้ธรรมชาติ โอ้หินงามครับผม มันเก่งอยู่ หินสวยธรรมชาติ หน้าผาสวยงาม ชมหินหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ สวยสวยสวยงามหมดพี่น้อง หน้าผา สวยงาม ชมป่าไปด้วย ชมป่าไม้ ป่าไม้ธรรมชาติ ชมหินหน้าผาสวย หินหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติบ้านเราโอ้งามครับพี่น้อง งามงามงาม เห็นสวยเห็นสวย หน้าป่า พาชมป่าธรรมชาติ ป่าธรรมชาติบ้านเรางามงามงาม ป่าหน้าผาหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชม หินหน้าผา ชมหน้าผาสวย พาชมหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่ ป่าธรรมชาติ ป่าธรรมชาติเบิ่งหน้าผาสวยงาม พุ่นน่ะ หน้าผาสวยงาม เป็นป่าธรรมชาติ บ้านเฮา ป่าธรรมชาติชมหน้าผาสวย หน้าผาสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา พาชมป่าสวยงาม สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา อ๋อขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเขาพาชม นี่สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ชมป่าหน้าผาสวย ป่าหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เรียกว่าหน้าผาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา มันบอกอย่างนั้นบอก สวยงามธรรมชาติ เดินป่า พาชม ธรรมชาติ มาเรา มองเห็นหน้าผาสวยพี่น้อง เห็นหน้าผาสวยงาม สวยสวยสวย เห็นหน้าผา สวยงาม ธรรมชาติ ชมป่าสวยงามธรรมชาติบ้านเรา ผางามครับ ป่าธรรมชาติ เดินป่าพาชมธรรมชาติเอามาถึงนี่ก็ ขอจบคลิปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่าน มีเงินมีทองไหลมาเทมา ร่ำรวยอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณสารสมบัติเป็นของท่านทุกท่านทุกคนเถิด สาธุสาธุสาธุเจริญพร